ขอเจริญพร คุณโยมทุกท่านนะครับ พระพุทธองค์ตรัสไว้ บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ทำดีย่อมได้ดี ทำไม่ดีย่อมได้ไม่ดี โดยทุกคนเลย ย่อมแจ่มแจ้ง ในคำสอนนี้ ด้วยตัวเอง
ส่วนโดยพิสดารแบบยาวเหยียดลูกเขียดคาก็คือ อยากจะรวยต้องรักษาศีล อยากจะมีอันจะกินต้องรู้จักทำบุญทำทาน
อยากจะมีบริวารอย่าแล้งน้ำใจ อยากจะมีที่พึ่งพาอาศัยต้องเป็นคนดี
ถ้าอยากมั่งอยากมีต้องขยัน ประหยัดซื่อสัตย์อดทน
พึ่งตนเองต้องมองตัวให้ออกบอกตัวให้ได้ใช้ตัวให้เป็นจะได้เห็นความสุขและความเจริญ
ถ้ารู้จักทำดีจะเป็นศรีแก่ตน ถ้ารู้จักเหตุผลจะเป็นคนเชี่ยวชาญ ถ้ารู้จักทำงานจะไม่มีวันจน
ถ้ารู้จักคุณคนจะขัดสนไม่นานถ้ารู้จักกล้าหาญจะไม่หวั่นสิ่งใด
ถ้ารู้จักทำใจจะไม่เสียน้ำตา ถ้ารู้จักเวลาจะเห็นค่าของมัน ถ้ารู้จักรักกันจะสุขสันต์เปรมปรี
ถ้ารู้จักทำดีจะมีความเจริญถ้ารู้จักใช้เงินจะไม่เกินกำลังถ้ารู้จักระวังจะไม่เผลอพลั้งผิด
ถ้ารู้จักเป็นมิตรจะไม่มีใครคิดร้าย ถ้ารู้จักอภัย จะไม่มีศัตรู
ถ้ารู้จักเลือกคู่จะอยู่นานทน ถ้ารู้จักเหตุผลจะเป็นคนดีแน่
ถ้ารู้จักศึกษาจะมีปัญญานำทาง ถ้ารู้จักปล่อยวางจะพบทางสงบ
ถ้ารู้จักนอบนบจะพบคนจริงใจถ้ารู้จักการให้จะผูกมัดใจคนถ้ารู้จักใจตนจะเป็นคนดีแน่
ถ้ารู้จักรักพ่อรักแม่จะมีแต่โชคชัย ถ้ารู้จักเกรงใจ จะไม่มีใครชัง ดังนั้นจึงเห็นว่าสุขทุกข์อยู่ที่ทำตัว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
บุญไม่สร้างกรรมดีไม่ทำชีวิตจะล้างความเจริญแต่ถ้าบุญได้สร้างกรรมดีหมั่นทำชีวิตย่อมฉ่ำด้วยความสุข ทุกคืนวันแน่นอน สมพุทธองค์ว่าไว้ข้างต้นแล
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่วยกันเผยแผ่ธรรมะดีๆกันนะครับ คุณโยมตั้งใจรับพรกันนะครับ อภิวาทนาสีริสเนจัง
สี ลิสานิ จังวุ
พุทธาปัจจาย
ธาปจาย
โน
โน
จัต
จัตตาโลธรรม
ตาโร ธัมมาวาตันติอายุวันโนสุขั
วะทันติอายุวันโนสุขั
ง
ง
พ
พาลัง
ลัง ขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักสาร ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลคุ้มครองพ้นผ่องภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโศก ให้พ้นโลกมาลายสิ้นจิตผ่องใส ด้วยธรรมะพุทธองค์พระจอมไตร จงมีชัยเข้าถึงธรรมทุกท่านเทอญ